เอาสบายดี พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาพบกับ ช่อง BaKam เนาะมื้อนี้ BaKam พาทุกคนออกนาเนาะ ซึ่งนาก็ไกลไกลพี่น้องเอ้ย เข้ามาก็ประมาณสิบ ปลายกิโลเมตรพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งการเดินทางของ BaKam เลยเนาะ ไปทุกคน โอ้ไกลอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางออกนา โอ้พี่น้องเอ้ย สิบ ปลายกว่ากิโลเมตร <coughs> ก็สิฮอด อ๋อ เช็ดบาด โอ้ย อ้อ ทางยากอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางลง เบิ่งทาง โอ้ย ตายกู อ้อ สุดยอดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ <coughs> มาฮอดห้วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว ไกลเติบเด้พี่น้องเอ้ย สิบปลายกิโลเมตร เป็นขัวน้ำล้น ทางหน้าก็จะเป็นด่าน เป็นด่านหินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มาฮอดพี่ฝนตก เอาละพี่น้องฮอดแล้วนะตอนนี้ก็ ไปสิฮอดก็บู๊ไกลไกล ทางก็
ขี้โตหมดแล้ว
หึ
หนาขี้โตแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
อืมบ่มือเนาะ ต้องตูไปเอาหนาเขางอกมือ
มาเกี่ยวใส่เขามื้อนี้
ไปไกลเจอเขามาถอย
โอ้ มะขาม ฝนตกพี่น้อง
เขาค่อยบุดเขาค่อยปั้นที่ชาวชอบไป
ฮะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาฮอดพี่เป็นฝนตก นี่แหละ อาหารเรา มีข้าวปุ้นแล้วก็ซี้นหมูอีกครึ่งโล อาหารเที่ยง นาพู้นสุดเลยพี่น้องเอ้ย สุดสายตา อันนี้ก็ทางหน้านี่จะเป็นนา นาเขา อย่าหักเด้อเว้ย หักนี่มีเรื่องเลย <laughs> ก็ฮอดฤดูนี่ เอ้ย วิด วิดฤดูฝนก็จะเข้าเป็นฤดูหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พู้น เห็นบ่พี่น้อง เถียงไกลๆพู้น พู้น ตัวน่ะ เออ ตัวนั้นแหละ เถียงนาข้อย ไกลอีหลีพี่น้องเอ้ย เมื่อยย่างอันนี้ก็พอแล้ว เมื่อยขี่รถก็พอแล้ว ยังสิย่างออก เถียงก็ไกลไกล เพราะว่านา นาอยู่สุดหมู่เลย เอ้ย ทางหน้าก็มีคนเกี่ยวแล้ว แน่ สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วข้าวนี่ก็ ตัวนี้ยังบ่สุก เจ็บขาย่างบ่ไหว เตะกะต่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เตะโดนแล้วมาเตะบัดนี้ <laughs> เตะสามขอกสามขา
แล้วแล้วเกี่ยวข้าวค่ะ
ยัง นาเองน่ะแล้วแล้ว เกี่ยวซอยอั่น ซอยสะคอนมื้อนี้
ผู้บ่าวผู้สาวผู้ชาย
สาวซ้าย
โอ้ยเห็นเลย
ก็นี่ก็กำลังเกี่ยวเนาะพี่น้อง เกี่ยวประดับ
เกี่ยวข้าวฉันเข้าว่าซะ
บ่นะ สุกหลายแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ แนมอะไรก็ยังบ่สุดอยู่ <laughs> จะแบบว่าไกล มื้อนี้บ่ได้ บ่ได้เมื่อยหยังพี่น้องเอ้ย เมื่อยย่างนี่แหละ เออ ไกลอีหลีนากะ โอ้ เจ็บขาก็ว่านั้น เดี๋ยวตัดไปตอนฮอดเที่ยงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันคลิป คลิปนี้อาจสิยาว ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิฮอดนาบ่แม่นง่ายเนาะพี่น้อง โอ้ เกี่ยวข้าวอย่างน้ำบานพี่น้องเอ้ย เกี่ยวประดับ ใช่นะ จ้างบ่นะ มื้อเท่าใดนะ สามสิบห้า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบ พอดีสิบห้าทางตัวเอง ขึ้นเอาไว้ของกินก่อน ฮะ บ่มีศพมือบ่อยู่เถียง มีบ่ ถุงมือ ลืม มาบัดลืมซ้ำ เด้อ ข้าวปุ้น ชิ้นหมู เออ มาผู้เดียวนี่แหละ เนาะ
มาใช่มาหากูนี่เว้นไอ้นู่
ถ่ายเอานางน้อยนี่
ถ่ายโน้ตเองก็ไม่ได้ถ่ายเอา
เอายืนตายตายเอาหาคนเกี่ยวข้าว
นี่นะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ไม่ดำหนาลูกกาพอดีพวกคุณติ๊กตอก จะมาเต้นอยู่หยอกหยอกก็ตะกร้าบ่เรียกไปเห็นมึงบัก
พู้นเถียงเรา
ไอ้แม่เบิ่งดู
ไกลอีหลีพี่น้องเอ้ย จนว่าสุดลูกหูลูกตา อ้าผักขะแยงก็หลายอีหลี บัดมื้อเฮ็ดคลิปพู้นนะเนาะ คือบ่มีเนาะ อื้อ พยศคัก ย่างมานี่ได้อยู่ประมาณ <laughs> กิโลหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ย่างโค้งไปโค้งมา เอ้าพี่น้องเอ้ย มาวันนี้ก็ ขอตัวไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สวยแล้วตอนนี้ มานั่งพักใต้ต้นไม้เย็นๆก่อน แล้วค่อยลงนะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ฝาก เพียงไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากท่านผู้ชมให้กดไลค์กดแชร์ให้ ช่อง BaKam แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เขามาเอานี่ สามสิบฝันอยู่อันทางแวงนะ ชอบหนึ่งฮะ